Otic barotrauma นะครับ วันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ Otic barotrauma เนี่ยนะครับ คือจะเป็นภาวะที่เจอเวลาบ่อยๆเนี่ยเวลานั่งเครื่องบินนะครับ หรือเวลาที่เรามีการดำน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงของระดับความดันนะครับนะความดันอากาศมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ปกติร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับ ก็จะมี Eustachian tube เนี่ยนะครับ ที่มันเชื่อมต่อ nasopharynx กับตัวหูชั้นกลางนะครับ คอยจะปรับทำให้ pressure นะในหูชั้นกลางเนี่ย ให้มันใกล้เคียงกับตัวenvironment นะครับนะอันนี้เป็นภาพตัวอย่างที่สมมติเครื่องบินกำลังจะ landing นะครับกำลังจะลงนะครับ พอคือที่สูงสูงเนี่ยความดันบรรยากาศมันน้อยใช่ไหมครับ พอเขาจะ landing บรรยากาศมันก็จะสูงขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตรงexternal ear canal เนี่ย pressure มันก็จะความดันอากาศสูงขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับความดันที่ middle ear ที่มันยังไม่ได้ปรับนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างของ pressure อยู่นะครับนะถ้าเกิดว่ามันปรับไม่ทันนะครับ มันก็จะทำให้เกิดตัวของ otic barotrauma ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะปรับได้ทันนะครับ มันก็ทำให้ตัวความดันบรรยากาศนะครับ ของทั้งหูชั้นกลางนะครับ แล้วก็ของ environment เนี่ยมันใกล้เคียงกัน ก็จะทำให้ไม่มีอาการอะไรนะครับนะอันนี้คือภาพที่ว่ามันความดันบรรยากาศนะครับ เข้ามาในหูชั้นนอกนะครับ ส่วนอันนี้ Eustachian tube ที่เป็นตัวปรับทำให้หูชั้นกลางเนี่ยความดัน pressure มันใกล้เคียงกันครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่เร็วแล้วมันปรับไม่ทันนะครับ มันปรับไม่ทันก็ทำให้เกิด otic barotrauma ขึ้นมานั่นเองสาเหตุที่พบบ่อยก็คือการขึ้นเครื่องบินเนาะไม่ว่าจะเป็นตอนขึ้นตอนลงนะ เป็นได้ทั้งคู่นะครับ ส่วนดำน้ำก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ในคนที่มีความเสี่ยงนะครับ ก็คือพวก allergic rhinitis หรือว่า URI พวกเนี้ยนะครับ มันจะทำให้ไอตัว Eustachian tube อะไรพวกเนี้ยมันอาจจะมีการบวมมีการเปิดที่ไม่ดีอะไรเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยนะครับ พอไปเจอสถานการณ์พวกนี้ก็ทำให้มีความเสี่ยงที่จะเป็นได้ง่ายขึ้นครับ อาการที่คนไข้จะมานะครับ ก็จะมีเรื่อง ear pain นะครับ มีเรื่อง ear pressure นะแล้วก็เป็นลักษณะconductive hearing loss นะครับอาจจะบางคนอาจจะพบเป็นมี effusion นะในหูชั้นกลางนะหรือว่าอาจจะมี hemotympanum นะครับ ก็คือมีเลือดออกในหูชั้นกลาง บางคนถ้าเป็นหนักก็จะมี TM perforation ได้เลยนะครับ จากตัว otic barotrauma ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเยอะนะครับ เป็นถึงหูชั้นในเลยนะครับ เราจะเรียกว่า inner ear barotrauma นะครับ ก็คนไข้จะมีเรื่องของ vertigo nausea vomiting ataxia nystagmus อะไรพวกนี้ได้ แล้วก็จะมี sensory neural hearing loss ร่วมไปกับตัว conductive hearing loss ได้นะครับ มี tinnitus ได้ครับ การmanagement นะครับ ก็การให้oral หรือว่า topical nasal decongestant นะครับ แล้วก็มีการให้ยาแก้ปวดนะ ส่วนการผ่าตัดนะครับ myringotomy นะครับ ก็คือเป็นการที่ผ่าตัดตัวเจาะเปิดรูตรงบริเวณ เยื่อแก้วหูเนี่ย อันนี้ก็ทำในกรณีที่ fail conservative พวกนี้นะครับนะหรือว่า recurrent บ่อยๆนะครับ ก็ การที่เจาะ เปิด นะครับ ตัว เยื่อแก้วหูเลยเพื่อให้ pressure มันได้ flow ได้นะครับ แล้วก็การ prevention นะเป็นสำคัญก็คือ การปฏิบัติตัวนะ ตอนที่เราจะขึ้นเครื่องบินลงเครื่องบินอะไรพวกนี้นะครับ ก็การเคี้ยวหมากฝรั่งนะคือไอ้พวกนี้มันทำเพื่อที่จะ ช่วยทำให้ eustachian tube เนี่ยมันเปิดได้นะครับ คือปกติถ้าเราไม่ทำอะไรอ่ะ eustachian tube มันก็พยายามที่จะมีการเปิดมีการ ปรับตัวเรื่อง pressure อยู่แล้วนะครับ แต่การทำ สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันจะช่วยทำให้ เป็นการ ทำให้ eustachian tube มันเปิดนะครับด้วยตัวเราเองนะครับเนี่ยการเคี้ยวหมากฝรั่ง การหาว การกลืนนะครับ หรือว่าการทำ Valsalva maneuver อย่างการที่ บีบจมูกนะ แล้วก็เป่าลมออกหูนะครับ หรือว่า Toynbee maneuver เนี่ยนะครับ การ บีบจมูกปิดปากแล้วกลืนน้ำลายพวกเนี้ยก็ได้เช่นกันนะครับ นะ หรือการใช้ยาก็ได้พวก oral หรือว่า topical nasal decongestant เนี่ย บางคนเป็นเยอะไงก็ต้องใช้ยานะครับ ก็อาจจะใช้ยกตัวอย่างเช่น phenylephrine หรือว่า oxymetazoline นะครับ30 ถึง 60 นาทีก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินนะครับ หรือว่า ก่อนที่จะลงเครื่องบินนะครับ ก็ประมาณนี้ดูโจทย์กันนะครับ ผู้ป่วย 40 ปีนะ ไปเพิ่งจะไป ขึ้นเครื่องบินนะ มาด้วย right side hearing loss ตรวจหูด้านขวาเนี่ยพบ hemotympanum นะครับ คือมีเลือดออกในหูชั้นกลางนะ แล้วก็ทำWeber test เนี่ยมี lateral right ไปทางด้านขวานะครับ Rinne test นะมี air conduction ด้านขวานะ air conduction เนี่ย แย่กว่า bone conduction อันนี้ไม่ปกติแล้วเนาะ แล้วก็ข้างซ้ายเนี่ย air conduction ดีกว่า bone conduction อ่ะ ไอโอเค ด้านซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นภาวะที่ปกติ เพราะว่า air conduction จะต้องดีกว่า bone conduction อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเราแปลผล ตัวของ Weber กับ Rinne test ทางด้านขวาเนี่ย การที่ Weber lateralize ไปทางด้านขวาเนี่ยนะครับ แล้ว Rinne test เนี่ยมี bone conduction ที่ดีกว่า air conduction มันเป็นการบ่งบอกว่าน่าจะมี conductive hearing loss ที่หูด้านขวา นะครับนะแล้วมันประกอบกับ finding ที่ว่าเห็น hemotympanum และประวัติที่ว่าเพิ่งจะไป นั่งเครื่องบินมานะครับ อันนี้ต้องใช้ประวัติตัวนั่งเครื่องบินอะไรมาช่วยด้วยนะครับ ก็ทำให้เรานึกถึงว่าโอเคน่าจะเป็น otic barotrauma ครับถามว่า management นะครับ ถ้าดูจาก choice นะครับ เราก็ต้องพวก medical treatment ก่อนนะครับ oral หรือว่า topical nasal decongestant นะครับ ก็คือเป็น management นั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ก็ advice เรื่องของ prevention อะไรเขานะครับ พวกหัตถการต่างๆ ที่เราจะให้เขาทำ Valsalva maneuver Toynbee maneuver เคี้ยวหมากฝรั่งอะไรก็ว่าไปครับ ถ้าเป็นเยอะก็อาจจะต้องใช้ prevention โดยการใช้ oral หรือว่า topical nasal decongestant ก่อน หรือว่า ก่อนในช่วงขึ้นเครื่องบินหรือว่าลงเครื่องบินนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ